หายเลยเหรอหรือมันไม่ได้เอามาโชว์เปล่า เราเล่นผู้กันน้ำเหมือนเดิมเปิดผู้กันน้ำบีดโอเคเราอย่างนี้ไปอย่างนี้เลยครับ ไปว่องเลย speed สู้แพนด้าแพนด้ายมทูตอะนะ และแพนด้ายมทูตอะ ไปอันนี้ตัวเร่ง speed ปะถ้าเราแบนต้องแบนตัวนี้หรือไม่ก็แบนท้ายโอ้โหต้องแบนท้ายแล้ววะ ดอกนี้ต้องแบนท้ายละ เอ๊ะผมแบนถูกปะวะไม่รู้ว่ะน่าจะแบนถูกละเพราะไม่งั้นมันก็ขึ้นโล่เรื่อยๆอะแต่อย่างน้อยเรายังมีลบ buff 3ตัวไงไอตัวนี้จะ buff มาเราก็น่าจะพอลบออกอยู่ โอเค เราก็ลบออก อ่าฮะ ใส่ไปที่ใบสันลมก่อน แล้วก็ล้าง buff stun อีกทีนึง ถูกต้อง โอเค สวยสดงดงาม stun ไปที มีสวนมาเล็กน้อยแล้วเรา skill ต่อปึ้งปึ้ง โอเคก็ปิดงาน ถั่วต้ม เขามีล้าง buff 3ตัว ไอ้นี่น้ำแข็งใช่ไหมตัวนี้ตัวน้ำแข็งเราน่าจะ speed สู้ได้อยู่นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งตัวอะไรอะถ้าจะ speed นี่บันเทิงหลายสัตว์เอ้ยแพ้ดิเจออย่างเงี้ยเขาก็แบน lead speed เราออกไม่ทันเขาอยู่ดีเอานี่ให้เขาแบนแล้วกันอย่างน้อยก็ไม่โดน force น่าจะโอเคกว่า ผมไม่นี่สู้เลยนะกลางอาณาเขตเลยนะ เพราะผม speed สู้คุณไม่ได้อยู่แล้วเอาหน่อยเว้ยริวไฟ the แบกริวไฟ the แบกครับตอนนี้ ริวไฟ the แบก ริวไฟ the แบกแน่นอน นี่ล่ะนี่ล่ะ เอาเลยอยากทำอะไร ก็เชิญ ก็เชิญได้เลยตามสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรบ้าง ไอ้เหี้ย เติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงฟิตจัด แถมเติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน อีกทั้งมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย แอดมินบริการ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผ่อนสบายมีเงินคืน เติมไวได้คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ผมไม่มี DK ไฟอะดิคนดู กูครึ่งๆกลางๆไปก่อน ให้มันแบบกักแทงกักเขาเรียกแทงกัก เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยังไงวะเนี่ย แย่งนานะไปเหรอ ได้ปะวะ มันจะได้ออกก่อนเราปะ เราแบนนานะออกปะเพราะว่าเดี๋ยวล่มเราได้โล่อยู่แล้วไอ้นี่แทงไม่ตายหรอกแต่ตัวนี้จะแทงตายปะหรือแบนที่นี่ก็ได้ ล่มได้ออกก่อนแน่นอน แบนโซเนียโอเคผมแบนถูกแล้วใช่ไหม ไอ้นี่ไม่แทงเราตายเหรอวะ ไม่ตายนะเพราะเรามีโล่นะ โอเค แล้วกูลูนเอ็กไง เยี่ยมแกแต่ตัวแทงกูมาอย่างเดียวเลยนะมึงเจอมันอีกไหมเนี่ย โอเค สองตัวท้ายถ้าไม่เข้มพอแวมไฟ อันนี้มันทำอะไรได้นะฮิวเหรอ ไม่แบนท้ายก็แบนแฟม แบนท้ายแล้วแหละไอ้ตัวนี้มันก็เข้มกับเราอะ แวมเหรอโอเค ไหวหรือเปล่าวะ ไม่แบนไอ้นั่นแล้ววัดดวงกับแวมไปวะ มีระเบิดมีแม็กริวล้างได้ สวย เฮียเอาเรื่องว่ะ เมื่อกี้ผมอะไรใครไปวะ อ้าวเฮียสัว ผมเจออารมณ์นี่ผมแพ้ 80% เลยนะเวลาเจออารมณ์อะ ผิดมืดแก้ระเบิดได้ปะวะไม่ได้แต่แก้สตันได้แก้ประโวกได้ อ้าวผิดแพ้สตันเหรอไม่ทันละแต่ผมน่าจะได้ออกก่อนนะผมน่าจะได้ออกก่อนแน่ๆ ตันสวยจัด ดวงดีอะดิ ดวงดีอะดิไอ้เฮียไม่โดนออมืดมันอะดิคนดู นี่เลยเราชอบเลยบิดมองน้ำอาร์คไฟเนี่ยแล้วก็2ดับท้ายก็เป็น2ตัวนี้ ดับเดิมๆของผมแต่ถ้าเขาเปลี่ยนเราก็ต้องเลี้ยวเหมือนกันบางทีผมก็มีฟิตกับไอ้คิงไปด้วย แวมเหรอช่างมันดิแวม คิงแสงเหรอคิงแสงผมกลัวเวลาผมดับพอเวลาแบบเราไม่เอา lead speed มาอย่างเงี้ยเขาชอบมาแบน lead speed ผมเว้ยแล้วผมก็ออกช้ากว่าเขาอันนี้คือผมวัดเลยว่าแบบมันไม่สะท้อนอารมณ์ประมาณนั้นโหหยาบเลยว่ะเจอเซตนี้ เหนื่อยนะเนี่ยเซตนี้เราแบนอะไรดีสุดวะก็ต้องเป็น DK วะหรือแบน5แบน5แม่งเลย ถ้าคิงแสงมาแบน5ง่ายกว่าแต่ไม่ได้เอาบีคิงแสงมาดิไปแล้วนี้ก็ได้เหมือนกัน วัดไปวัดเชิงอะน้องวัดเชิงอะ เอาเลยแวมไฟเอ็งสวนเข้ามา อ่าฮ่า สวยเพิ่มคูลดาวไปครับ มันไม่สามารถล้างปีกได้ ชวกชากชีก เชิบ ชวบชาบ โซเดมาคอม โซเดมาคอมโซเดมาคอม โซเดมาคอม โอเค บราซิล กูจะเอาตัวอะไรวะเมื่อกี้ ลืมเฮ้ยเอ้ยพลาดละ โอ้โห เต็มข้อเลยดิเราแบนรีลูนสปีดเขาออกแม่งเลย ไม่รู้นะอันนี้ผมสั่วเลยเพราะผมไม่ได้ตั้งใจเล่นแบบเนี้ยไม่ได้ตั้งใจเลือกแบบเนี้ย ตัวที่ไม่ควรตายคืออะไรวะลิงเหรอเราจะสู้เขาได้ป่าวะคนดู ผมจำได้ไอ้ที่แรงคือตัวนี้ แต่เรามีอ น่าจะพอล้างโอ้โหฮิวเบาเบา แล้วเจอ สู้ไงวะ <laughs> มันเป็นไปได้ป่าวะ ต้องเอาทีมพาสซีฟสู้เหรอ เอาสวยว่ะ ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะ มั่วทรงที่ผ่านเลยตานี้มั่วทรงมากนะตานี้ <laughs> ดวงก็เป็นส่วนหนึ่งของฝีมือครับคุณผู้ชม เอาแล้วมันมาแล้วมันมาแก้มือแล้วดอกนี้ขออีกทีปึ้มปึ้มมาปึ๊บปึ๊บมีวูฟมาใช่ไหม เลี้ยวแม่งเลยครับ ไอตัวนี้มาปีก เราต้องได้ออกก่อนถูกปะ แต่ไอที่นี่ล้างบัฟนี่ออกดีกว่า ลมได้ออกก่อนแน่นอน ไอตัวนี้แม่งทำพิษเราแน่เลยว่ะคนดู เขาออกก่อนเราหมดเลยเหรอวะ แต่เขาจะทำอะไรช็อตนี้ ผมจำได้ว่ามันปีกอะ โอ้โหแล้วโดนไอ้นี่โยน เฮ้ สวย เอ็กเข้มเข้ม โอเค ทำดีทำดีทำดี เจอคนทาร์อากาซาเซโม โอ้โหริวจิตสัมผัสเลยเหรอ ไวสู้ ยากเลยเฮียทีนี้ แบรนด์อะไรดีสุดวะตรงนี้แบรนด์อะไรดีสุดวะเสือแล้วกันเฮียไม่รู้แบรนด์อะไรวะคุณดู นกก็เอาไอ้เฮียคนละอันที่กับที่กูเลือกเลย ส่วนตัวเสือโอเคอย่างน้อยมี2เสียงครับเสือ แล้วกูตันกะเอาเกมพลิกเลยดิ นี่ไง โอเค งานดีไปเลยกูดนะคะดีนะซื้อมาตอนมีตัวอะไรบ้างครับแสงมืดหรือนะสร้างเองเลยไม่ได้ซื้อครับได้ดีมาครับตอนที่ได้มาก็ตัวยืนพื้นเลยก็จะเป็น ร่มมืดร่มแสงแล้วก็มีม้ามืดแล้วก็ไอเนี้ย ตัวเนี้ยครับ อ๋อแล้วก็อมืดด้วยมั้งอมืดด้วย อะไรวะนะเขาเล่นอะไรของเขาวะนะอ๋ออมืดกูซ้ำโอเคใช่ใช่ผมได้อมืดซ้ำครับ ดีเคลมเหรอ ทรงเนี้ยแหละ เราออกก่อนแน่นอนแล้วริวเขาก็ออกสวนเราเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ได้ออกต่อเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันการล้างบัฟเสร็จปุ๊บแม็กซีวิรวยปาดปุ๊บปุ๊บติด X ปับปับปับตายหนึ่งตายหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาติด stun อยู่2ตัวปุ๊บเขา turn เราปุ๊บล่ม stun อีกป้างอันนี้ตีลบเกตล้าง cooldown ล้าง cooldown แซกแม็กซิวิเลียนออก skill ต่อ ครบ จบที่ฟิตล้างหมด <laughs> ผ่านมา X ดอกนี้ชนะเลยชนะแบบชนะ100เอ้ยเฮีย กูอะเก่งอยู่แล้วเฮียไม่มีพลาดหรอก เป็นไง แบบที่คิด เอาเรื่อง <laughs> MAXIMILLIAN มันเอาอะดิ lead speed 2ตัวมาดิ มาดิ โอ้ยโอ้โหเฮีย ถ้ามันไม่แบนตัวนี้เรานะตามหลักอะนะ ช่างแม่งอะ YOLO แม่งเลยคนดู มันออกก่อนเราอยู่ละ1,000,000%ไอเราออกก่อนมันแต่ว่าเดี๋ยวมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวมันก็ buff speed buff ไอ้นี่ขึ้นมาอยู่ดีถ้างั้นเราก็ ตันไปก่อนตันไปก่อน ตันไปก่อนโหเฮียไม่ติดวะ ว้าวแม่งเลยละไม่ให้ชุบ วิมันตายเลยวะมันถึงขั้นตายเลยเหรอวะ ตันไปก่อน โอเค โคตรสัวเลยวะคนดู ยองเซโอ มาดิเหมือนเดิมคอมเทพตัวแบกกูหุยแพ้ว่ะผมต้องเลือกล่มแสงก่อนเว้ยแม่งผิดโง่เฮง แพ้ละยอมไอตัวนี้มันเร่งเกตถ้าผมจำไม่ผิด DK มืดอมืดเหรอใช่เหรอวะ อันนี้ตามแชทแล้วกันแต่ถ้าตามหลักผมก็เล่นดาร์ฟเดิมอ่ะก็อมืดแล้วก็ น่าจะเป็นวาไฟหรือไม่ก็บีดมองน้ำแล้วก็แบนตัวนี้อันนี้ถ้าผมเล่นเองนะไม่รู้ work หรือเปล่านะแล้วเล่นไงอ่ะมาทรงนี้เล่นไงแบนอะไรอ่ะแบนพินมืดเหรอเอาไปแล้วเรา lead อะไร lead speed หรือว่า lead ATK โอเคฆ่าใครก่อนวะถ้าเป็นอย่างนี้ แต่เขา เฮียมันก็ต้องท่านี้อยู่ดีวะ ทำอะไรไม่ได้วะ แม่งได้ออก2ตัวเลยและนี่เล่นเกตอีก อ้าว ไม่เก่งหน่อยวะ ถ้าเก่งช็อตนี้นะ แต่ยังได้อยู่ได้ก็เฮียแล้วดูดิโคตรเศร้าเลยอะ ยังไงเดี๋ยวก็โดน ยังไงเดี๋ยวก็โดนไอ้นี่อยู่แล้ว ใช้ skill ไปก่อน เดี๋ยวก็โดนมันล้าง cooldown อยู่แล้ว เอาไปล้างล่มซะแล้วดิ เอ้าเฮียตีมั่วเหรอ เอาตีมั่วก็ตีมั่วไอสัตว์ริวก็ริว เมื่อกี้ถ้าตันนะจบเลย ไม่ตันเลยดิ โคตรเศร้าเลย ยังมีความเก่งอยู่เล็กน้อย ยังมีความเก่งอยู่เล็กน้อย ยังมีความเก่งอยู่เล็กน้อยอะดิ โอเค โอเค แทงไปก่อน แทงไปก่อน เอาละต้านทานนะดิ โอเค ส่วนน้องอีสปอร์ตโอเคครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Summoners War กับ JujutsuKaisen นะครับ collab มีเวลาเปิดอีก 2 เดือนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับแจกสุคุนะมืดด้วยโอเคครับขอบคุณมากครับเจอกัน